เดี๋ยวสบายดีพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงอ่าใกล้หัวค่ำแล้วพี่น้องนะ ก็สิประมาณ สี่ห้าโมงพี่น้อง แต่ว่ามาสังเกตเบิ่งเรือน พ่อวันเนาะเพราะว่าอันนี้ก็ได้ติดตาม เบิ่งหลานแล้วก็อา ก็อยู่นำกันสองคน แต่ก็สังเกตว่าเรือนมื้อนี้ก็แปลกๆแหน่ บ่รู้ว่าเป็นจั่งใดคือว่ากลายเป็นเรือนร้าง บ่รู้ว่าเป็นจั่งใดจั่งใดเข้าไปเบิ่งนำกันพี่น้องเด้อ เพราะว่าย้านว่าผิดสังเกตมันสิเป็นจั่งใดก็เบิ่งนำกันพี่น้อง นับแต่เช้ามามื้อนี้ก็ ผิดสังเกตหน่อยหนึ่งพี่น้อง สังเกตว่า มีการม้างเรือน วางไปหลายเติบ จั่งสิลองไปสำรวจเบิ่งพี่น้อง ย้านว่า อาจสิมีการซ่อมแซมหรือว่าซ่อมแปลง ไปเข้าไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังย่างมาสำรวจเด้อพี่น้อง อันนี้ก็สภาพเรือนชานพี่น้อง ตกอกตกใจบัดนี้บ่รู้ว่าเป็นจั่งใด คือว่ามีการม้างเรือน ไปเข้าไปเบิ่งนำกันพี่น้อง อ๋อ คิดว่า <laughs> คิดว่าเฮ็ดเป็นเป็นจั่งใด
ฮะ
คิดว่าเรือนเฮ็ดหยังนี่ คือว่ามีการม้างหั้นนี่สิเฮ็ดเฮ็ดใหม่บ่
โดยเพราะว่ามันกัดโดนแล้ว
โอ้ ไผอยู่ทางข้างนี่
เอื้อยมาหลินนั่ง
โอ้มีเอื้อยมาเล่น เพิ่นอยู่ไสนี่
อยู่หลักเจ็ด
โอ้มาเล่นกับน้องนิวเนาะ
แม่
ตกใจห้วยเรือนเป็นจั่งใดคือว่านั่นน่ะอยู่บ่อยู่ก็ม้างออก
แปลงเฮือนใหม่ แปลงเฮือนใหม่ให้มัน
อืม ก็เลยมาสำรวจเบิ่ง
อ่า เพราะว่ามันก็เก่าเลยเด้เฮือนหันตั้งแต่น้อยๆพู้นเฮานี่แต่เฮาเฮายังบ่เกิดพู้นเนาะ
เออ เออไคแหน่ซั้นน่ะ
ปรับปรุงใหม่ ให้มันงามขึ้นกว่าเก่า
บ่ ไอ้ลุงศักดิ์บ่เป็นผู้อันน่ะเป็นผู้สั่งไม้
โดย
โอ้ไม้หลาย
มันว่าเอาเลย
คิดว่าสิรื้อเรือนน่ะ
ฮือแท้ฮือเอาเบิดเนี่ย
โอ้ เออ
ไม่ว่าขึ้นแล้วอาศัยว่าอยู่รู้พ่อจะขึ้นไปเฮ็ดจังซี่อยู่เด้อ
บ่ โอ้ไผอยู่เรือนโอ้ ลุงศักดิ์เพิ่นอยู่เรือนน่ะ
นะสบายดี
เออ
พี่น้องพอกไป
บ่กำลังเฮ็ดหยังอยู่เนี่ย
ว่าออกจากเพื่อน
บ่
เอาเอาพยางมาหันไปตั้งเพื่อนไอ้นี่พาไปสตอดิว
ฮะ
พยางแล้วบ้านดึงดึง
พอย่างเขาเอาออกไปขายพู
เอาไปเถอะ หมุนหนาอยู่หันน่ะ
สีดำฮะ
เออสีดำ
ตัวใด
ดึงส่วนมุมดึงส่วนมุมจะกันออกเลยเนี่ยไปไป ถ้ากันมาบ่เอาเอาเอา
พากันตัวเก่าหั่นล่ะวะ
โอ
เอาลวดอะเฮ็ด้
กังมันจะไปปานใส่กันเลย
โอ้ลูกสาวบ่เป็นคนใดเลยเอาไม้มาน่ะ
ไผไม่ตัวใด
ไผเป็นผู้สั่งไม้มา วงกบ
ก็ วิธีการผู้เดียวนี่แหละไผสิไปได้
บ่โอ้ก้าวหน้าก้าวตาไปเลยเนาะ โอ้สิได้ได้เฮือนใหม่แล้วซะเนาะ
อยู่กังปานใส่เลย
กลาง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 มันขึ้นมันขึ้นว่ากลางกลางกลาง
กังมันดอก บ่กังดอก
บ่นะกลางก็
เป็นอีหยัง โอ้ เจ็บหัวก่อน
ว่าให้นิ้วแข็งกลาง
ไอ้เข็ดเข็ดขดเมื่อยเจ็บหัวก่อน
ให้นิ้วแข็งกลาง
บ่สิออกไปไสเนี่ย
เอาไปเรียกเข้ามา
อ๋อ
กังมันอีสาน
เรียกเข้ามา
อ๋ออันนี้ก็นอน นอนแล้ว เอาขึ้นไปขึ้นไปเบิ่ง
จะว่าจะว่าผู้ใดนี่
ขึ้นไปเบิ่งห้องนำกันเถอะ
ออกไปเอง
โอ้ย คิดว่าเสียแล้วดอก แปลกๆ โอ้นี่สภาพนะเพิ่นสิซ่อมแปลงใหม่พี่น้อง
เจ็บหัวไป พายคือพี่เถิงเลยโอ้ยมันจะ
อันนี้วิวเฮือน น้าสาว
พายกูเด้อแสง
หือ ฮะ โอ้อันนี้ก็รูปบ่ซิ่งเนาะ
ดิ
บ่ซิ่งกับสลุน
นี่เป็นใครเนี่ยวะ
โอ้ รูปอ่า
อดีตเลย
เอ่ออดีต บ่าวถาวร
อดีต
กับอาเนยเพิ่น
เอองานงามเลย
โอ้จะเป็นงามขนาดแต่
มันก็ตก
แต่ว่าตัวจริงที่งามกว่าเลย
ได้นี่
เอ้า
เอาเอาส่ง
ขึ้นมาจากไหนโอ้เสียมาบังซื่อ
แม่
โอ้
กระปูแล้วผู้แสผู้สาก็เห็ดแล้วที่ผู้สาเห็ด
บ่ มีคนมาซอย
ไปหาเมื่อไรมาแล้วหาเห็ดกินไหมเห็ดกูได้กิน ก่อนกินเห็ด
โอ้ฮือฮือออกเบิดเลยนะทำกลางนี่
ฮะ
ฮือออกเบิดเลย
เออเอาบ่เลยดิ
บ่
ของ ของอีแม่เนี่ย แต่ว่าบ่ได้นอนเพื่อนเก่า เอาเบิดน้ำหมาเอาเบิดเลย
บ่
อืม
โอ้พระที่เพิ่นเคยบูชา
อืม เดี๋ยวไปส่งจำ
อืม
เดี๋ยวไม่รู้ว่าตังไม่ถ้าหาไม่
โอ้อันนี้สิกั้งไว้ก่อนเนาะเพื่อว่าบ่ให้น่ะ
คนเห็นนะ
บ่ให้คนเห็น
ก็ไปเอาหลวดก่อน
ก็จะมาใหญ่ผักกาดเลย
นี่นี่น้องนิวหลวด ไปแกะออก
นี่แค่ผิวมี
ไม่ว่ามันปัก
จะสิกินหยังตอนแรกเลย
มามาเป็น
เด้เสียสาวๆเขามากินฮะ
อืม
กินยังดิงเขาก็เห็นโดดเด่นของ
อืม ใกล้ๆกันเฮือนน่ะเฮือนน้าสาวน้าสาวอ่อน
อืม
อันนี้ เฮือนน่ะ เฮือนไผนี่
ใช่
เฮือนน้าสาวสู้
แต่ถ้าสู้
อืม
เด็กกล่อง ก็คือกินนี่
ใช่ โอ้ทันสมัยขนาดมีกล้องวงจรปิดพี่น้อง
อืม เพื่อนนี่เสีย เพื่อนผู้หญิงไงมันจะใส่
คิดว่าสิมีอิหยัง
ฮะ
แท้ทุกอย่างก็ปกติ ซ่อมแปลงเฮือนซื่อๆพี่น้อง
<laughs> เดี๋ยวเราหมาเสื้อออกมา
เอ้าแล้วไป
ขาย เพื่อนเก่าหลายพี่น้องเอ
อืมเฮือน้เก่า
ย เพื่อนเก่าหลายอืมบ่มีเงินเฮ็ดดอกก็เฮ็ดไป
สุดท้ายก็บ่มีหยังในกอไผ่พี่น้อง
อืม
เอาคลิปจบส่ำนี้แล้วพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง อันนี้ก็รูปครอบครัวเก่านะ สมัยข้าว
ฤดูปันนะ
เอ่อเพิ่นยังอยู่ ป้าลุงยังอยู่